สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับผมนะครับ Bawchannel เราอยู่กันในเกม Pixel Online นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำ quest ใหม่นะครับ ทุกคน quest ใหม่นะครับ quest เพิ่งมาเลยนะครับ ได้แต้ม 300 แต้มนะครับ มันก็คือ quest guild นะครับ ก่อนที่จะ ไปเริ่มนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับ ผมช่อง Bawchannel นะครับผม ก็ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่กดถูกใจกดติดตามนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับ ว่ามันทำยังไงนะเจ้า quest ตัวนี้เนาะ ขั้นแรกนะครับ ผมให้วิ่งออกขวามานะครับ พอวิ่งขวามาแล้วนะครับ ผมมันจะมีประตูกิลอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราเข้าไปในกิลนะครับ เพื่อที่จะไปรับเจ้า quest นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำมาถึง quest ที่2แล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ แนะนำอีกทีนึงนะครับ ให้ทุกคน ดูตามผมนะฮะ เราเข้ามาในประตูกิลแล้วนะครับ ผมทีเนี้ย เราไปคุยกับเจ้าตัว player W3 ครับ พอคุยเรียบร้อยนะครับ ให้เราเดินออกมาฮะ เดินออกมาแล้วนะครับ ให้ไปด้านซ้ายครับ เราเห็นหมาเขียวๆไหมครับ มันจะมีแว่นขยายซ่อนอยู่ตามพุ่มไม้นะครับ ให้เรากดพุ่มไม้นะครับ กดจนกว่าจะได้เป็นเจ้าตัวแว่นขยายมานะครับ ตัวนี้นะครับ กดได้จากพุ่มไม้นะครับ พุ่มไม้ตรงนี้นะครับ พอเราได้แว่นขยายเรียบร้อยนะครับ ให้เรา มาคุยกับ เจ้าตัว W3 ครับ เจ้าตัวเดิมเนาะ พอคุยเสร็จแล้วนะครับ ผม quest ที่2นะครับ ให้เราคุยกับลุกนะครับ ให้เราคุยกับลุกนะ โอเค คุยกับลุกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ <coughs> พาทุกคนไป ทำ quest ที่2กันนะครับ เสร็จแล้ว warp มาที่เมืองนะครับ warp มาที่เมืองแล้วก็ ให้เราเดินไปที่ตู้ไปรษณีย์ครับ พอเดินไปตู้ไปรษณีย์ปุ๊บ ให้เราใช้แว่นขยายครับ ส่องไปที่หน้าต่างที่แตกนะครับ เราก็จะได้รับรอยนิ้วมือมานะครับ พอได้รอยนิ้วมือไปที่เรียบร้อยนะครับ ให้เรากลับไปหาลุกอีกรอบนึงครับ ต้องบอกก่อนนะครับ quest ตอนนี้นะครับ ทางใน Discord เขาแจ้งว่าทำ quest เสร็จเนี่ยเราจะได้รับ ลิฟต์ในเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ แนะนำให้ทุกคนมาทำกันไว้ก่อนเนาะ เพราะเป็น quest ใหม่เลยครับ quest ใหม่มาก ขอกดรับ coin สักครู่ โอเค เสร็จแล้วเราก็มาหาเจ้าลุกนะครับ กดคุยกับเจ้าลุกไปครับ เราก็จะได้เป็น Pixel HQ Key นะครับผม เสร็จแล้ว quest สุดท้าย quest ที่ 3 นะครับ ให้เรามาคุยกับเจ้าแกบบี้นะครับ พอเรารับ quest เจ้าแกบบี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรา warp กลับเมืองครับ warp กลับเมืองเสร็จนะครับผมให้เราขึ้นไปข้างบนนะครับ เข้าไปที่ HQ นะครับ Pixel HQ เสร็จแล้วให้เราเดิน มาตรงหน้าประตูลิฟต์นะครับ ใช้กุญแจนะครับ กดเข้าไปที่ลิฟต์ครับ โอเคครับ แล้วเข้าลิฟต์เลยครับ พอเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ให้เรากดแว่นขยายครับ แล้วก็ส่องน้ำครับ มันจะเป็น item สีม่วงๆนะครับ ส่องจนกว่าจะเจอนะครับ นี่ครับ เราได้แล้ว power pixel นะครับ พอได้ power pixel มาแล้วเนี่ย ให้เราวาร์ปกลับเมืองครับ เสร็จแล้วให้เราเดินไปที่กิลครับ เพื่อเอา quest ไปส่งครับ นี่นะครับ เราจะได้แท่งเจ้าแท่งตัวนี้มานะ เดี๋ยวผมจะนำ quest ไปส่งนะ ไปส่งที่เจ้าตัวแกบบี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เสร็จ quest guild ทั้งหมด 3 quest เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทีนี้ก็รอแต้มเราเด้งขึ้นใน เจ้าตัว dashboard นะครับผมยังไงก็ สำหรับใครที่ เล่นสายฟรีแล้ว ตอนนี้เราก็มีทางออกแล้วนะครับ ลองมาทำกันดูนะครับสำหรับ quest guild นะครับผม โพสต์ ผมต้องขอบคุณโพสต์จากคุณนิธิรัตน์ด้วยนะครับ พอดีว่าไปเจอในกลุ่มนะครับ ก็เลยเอามาทำคลิปให้ดูกันนะครับผม ยังไงก็ ฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับผมถ้าคลิปนี้ทำให้ทุกคนเข้าใจง่าย แล้วก็สามารถทำตามได้ ก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมรับฟังกันนะครับ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ